นับตั้งแต่จักรวาล Monsterverse เปิดตัวขึ้นในปี 2014 กับภาพยนตร์เรื่อง Godzilla นะครับ การมาถึงของภาพยนตร์เรื่อง Godzilla X Kong The New Empire ก็ทำให้จักรวาลนี้เดินทางมาครบ 10 ปีแล้วเรียบร้อยครับ ดังนั้นก่อนจะไปรับชมภาพยนตร์ภาคล่าสุดนี้นะครับ เรามาฟังข้อมูลที่น่าสนใจ จากบทสัมภาษณ์ของผู้กำกับภาพยนตร์อย่าง Adam Wingard กันก่อนดีกว่าครับ สนับสนุนโดยบริษัทยิบฟิล์มจำกัด ซึ่งเพิ่งจะเปิดกล้องถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Dine ไปเมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ แสดงนำโดยอาตู่นพพลโกมารชุน ชาคริตแย้มนาม เชฟประชันวงศ์อุทัยพันธ์ และก็ไอซ์พานุวัฒน์ครับ โดยภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับวงการเชฟเรื่องนี้ถ่ายทำพร้อมกับการหาทุนสนับสนุนไปด้วยนะครับ ซึ่งทุกท่านเนี่ยสามารถร่วมสนับสนุนได้ ด้วยการจ้างบริษัทยิบฟิล์มในการผลิตสื่อชนิดต่างๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ โฆษณา Presentation หรือกระทั่งมิวสิกวิดีโอก็ได้เหมือนกันครับ ติดต่อได้ทางโซเชียลมีเดียของยิบฟิล์มในช่อง Description เลยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่เนื้อเรื่องย่อของภาพยนตร์ก่อนเลยครับ โดยหลักแล้วนะครับ Godzilla X Kong The New Empire จะบอกเล่าเรื่องราวของ Godzilla และก็ Kong ที่ต่างก็ต้องร่วมมือกัน เพื่อรับมือกับภัยคุกคามครั้งใหม่ที่มีชื่อว่า Skar King ครับ นอกจากนี้แล้ว ตัวหนังยังจะขยายความไปเล่าถึงต้นกำเนิดของเหล่าไททันยักษ์ ผ่านการเดินทางของคอง ในการออกตามหาครอบครัวของตัวเองใน Hollow Earth รวมไปถึงดินแดนลึกลับอย่าง Skull Island ด้วยเช่นเดียวกันครับ สิ่งที่น่าสนใจของภาพยนตร์ภาคนี้เริ่มต้นตั้งแต่ชื่อเรื่องเลยครับ จากภาพยนตร์ภาคที่แล้วนะครับที่ใช้ชื่อว่า Godzilla vs Kong ซึ่งเป็นการแสดงออกอย่างชัดเจนถึงการปะทะกันของ2ไททันยักษ์อย่างคองและก็ Godzilla ครับ ภาพยนตร์ภาคล่าสุดถูกเปลี่ยนชื่อให้กลายเป็น Godzilla X Kong ซึ่งก็แสดงออกถึงการร่วมมือกันมากกว่าการต่อสู้ครับ โดยผู้กำกับภาพยนตร์อย่าง Adam Wingard ก็ได้ออกมาแสดงความเห็นถึงการเปลี่ยนชื่อของภาพยนตร์ ผ่านการให้สัมภาษณ์กับ IGN ครับว่า ทันทีที่ภาพยนตร์ภาคที่แล้วออกฉาย และผู้ชมทั่วโลกเนี่ยได้รับชมมัน ผมรู้สึกได้ทันทีนะครับว่า เราไม่สามารถแยกพวกเขาออกจากกันได้แล้ว มันคือความน่าตื่นเต้นอย่างที่สุดครับ ที่จะได้รวมพวกเขาทั้งคู่เอาไว้ในภาพยนตร์เรื่องเดียวกัน ซึ่งภาพยนตร์ภาคนี้เนี่ยก็จะเล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ของพวกเขาต่อเลย และมันก็จะเป็นการรวมทีมกันอย่างแน่นอนครับ แค่เปลี่ยนชื่ออย่างเดียวไม่พอนะครับ หากเราสังเกตดีๆเนี่ยทั้ง Godzilla และก็คองต่างก็มีลุคที่แตกต่างออกไปจากภาพยนตร์ภาคที่แล้วด้วยครับ ซึ่ง Adam Wingard ได้เปิดเผยถึงเรื่องนี้ ผ่านการให้สัมภาษณ์กับ Total Film ครับว่า ในภาพยนตร์ภาคที่แล้ว ผมอยากให้ Godzilla นั้น ดูมีความต่อเนื่องกับภาพยนตร์ภาคก่อนหน้าอย่าง Godzilla King of the Monsters รวมไปถึงภาพยนตร์ภาคแรกที่ออกฉายในปี 2014 ด้วยนะครับ แต่มันกลับกลายเป็นว่า ผมเนี่ยไม่มีโอกาสสร้าง Godzilla เวอร์ชันของตัวผมเองเลย ดังนั้นในภาพยนตร์ภาคนี้เนี่ยผมเลยอยากทำให้ตรงสันหลังมันเนี่ยเปลี่ยนไปสักหน่อยครับ รวมไปถึงการลองเปลี่ยนสีของมันดูบ้าง แต่ผมก็ไม่ได้ทำแบบสุ่มๆนะครับ เพราะมันคือส่วนหนึ่งของเรื่องราวในภาพยนตร์ ซึ่งกรณีของคองเองก็คล้ายกันครับ ผมอยากให้เขามีลุคใหม่บ้าง เราทำให้เขาเนี่ยมีเคราที่ยาวขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีผมออกจะสีเทาๆหน่อยด้วยครับ และอีกหนึ่งความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็คือ ทิศทางของการเล่าเรื่องนั่นเองครับ หนึ่งในปัญหาที่ภาพยนตร์ภาคที่แล้วอย่าง Godzilla vs Kong ถูกโจมตีทั้งจากนักวิจารณ์และก็ผู้ชมก็คือ เส้นเรื่องที่มันยุ่งเหยิงของตัวละครฝั่งมนุษย์ครับ เมื่อได้รับโอกาสสร้างภาคต่อ ผู้กำกับภาพยนตร์อย่าง Adam Wingard เนี่ยก็ได้หยิบเอาข้อบกพร่องนั้นมาพัฒนาโดยตรงครับ ซึ่งเขาได้ให้สัมภาษณ์กับ IGN ว่า ทักษะในการสร้างภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับ monster ขนาดยักษ์มันเป็นอะไรที่เฉพาะทางมากๆเลยนะครับ เราต้องเรียนรู้จากการสร้างพวกมันขึ้นมาโดยตรง ซึ่งผมจะเข้าใจมันได้ก็ต่อเมื่อถ่ายทำจบแล้วเท่านั้นครับ ประสบการณ์ในการถ่ายทำภาพยนตร์ภาคแรกเนี่ยทำให้ผมได้ไอเดียมากมายครับว่าจะแก้ไขและก็พัฒนาภาพยนตร์ภาคนี้ให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ยังไง มีหลายฉากในภาพยนตร์ภาคนี้เนี่ยเป็น CG แบบทั้งหมดเลยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยถูกใช้จินตนาการสร้างขึ้นมาล้วนๆ เรามีบาง sequence นะครับที่ยาวถึง 8 นาที ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เหล่า monster บนจอ ได้ทำสิ่งที่พวกมันถนัดครับ และภาพยนตร์ก็ได้เปิดพื้นที่ให้กับ monster ทุกตัว รับหน้าที่ดำเนินเรื่องด้วยภาพ โดยที่ไม่ต้องใช้คำพูดของมนุษย์เลยครับ ขยับมาต่อกันที่เรื่องราวของวายร้ายอย่าง skar king กันบ้างนะครับ โดย Adam Wingard เนี่ยได้ยั่วน้ำลายแฟนๆเอาไว้ครับว่า skar king เป็นภัยคุกคามที่อันตรายที่สุดเท่าที่มนุษย์เนี่ยเคยพบเห็นมาเลยครับ โดยเจ้าตัวเปิดเผยระหว่างการให้สัมภาษณ์กับ Total Film ครับว่า skar king นั้นเป็นภาพสะท้อนของด้านที่เลวร้ายที่สุดของมนุษย์ เช่นเดียวกับคอง ซึ่งเป็นภาพสะท้อนด้านที่ดีงามของมนุษย์ครับ ผมบอกได้ว่า skar king เนี่ยคือภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราเคยเห็นมาในภาพยนตร์แนวนี้เลย และมันก็ต้องใช้ทั้งทีมจริงๆครับในการจะโค่นวายร้ายตัวนี้ เพราะว่ามันยิ่งใหญ่เกินกว่าแค่ไททันตัวเดียวเนี่ยจะเอามันลงได้ครับ ซึ่ง Adam Wingard เองเนี่ยก็ได้ขยายความถึงรายละเอียดของ skar king ผ่านการให้สัมภาษณ์ใน Production Note ของภาพยนตร์ครับว่า เราอยากให้มีเรื่องราวของตัวร้ายที่มีหลากหลายแง่มุม ไม่ใช่แค่เป็นสัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่งเฉยๆ แต่มันต้องทำอะไรที่ส่งผลร้ายต่อโลกใบนี้ด้วย มันจึงเป็นการเปิดประตูให้เราเนี่ยเล่าถึงความโหดร้ายของมนุษย์ แต่เป็นการเล่าจากมุมมองของความเป็นสัตว์ประหลาดยักษ์ครับ skar king เนี่ยเป็นจอมเผด็จการ และก็เป็นวายร้ายคนสำคัญของเรื่อง เขาเนี่ยเป็นผู้ปกครองเผ่าพันธุ์วานอนใน Hollow Earth ผู้ซึ่งคอยบงการและก็ทำทุกอย่างเพื่อตัวเองล้วนๆ พวกวานอนที่อยู่ใต้อานัตของมัน จึงไม่ต่างอะไรกับการอยู่ในนรก พวกมันเนี่ยไม่เหลือจิตวิญญาณอีกต่อไปแล้วครับ เมื่อวายร้ายของเรื่องนั้นโหดขนาดนี้นะครับ จึงจำเป็นต้องใช้ทีมเวิร์กของทั้ง Godzilla และก็คองในการที่จะปราบมันให้ได้ครับ แต่อะไรจะเกิดขึ้นหากพวกมันเนี่ยไม่ได้ลงรอยกันขนาดนั้น ผู้กำกับภาพยนตร์อย่าง Adam Wingard ได้เปิดเผยนะครับว่า เคมีระหว่าง Godzilla และก็คองในภาพยนตร์ภาคนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์แนว buddy cop ในยุค 80 โดยเฉพาะผลงานระดับไอคอนอย่าง Lethal Weapon ครับ โดย Adam Wingard ได้เปิดเผยกับ Empire ครับว่า ความสัมพันธ์แบบไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ของคู่หูตำรวจ น่าจะนิยามมิตรภาพระหว่างคองและก็ Godzilla ได้ดีที่สุดแล้วครับ ผมเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากยุค 80 ซึ่งยุค 80 เนี่ยก็เป็นยุคทองของภาพยนตร์แนวคู่หูตำรวจเลย มันมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นระหว่างพวกเขาสองคนเยอะมากๆครับ เพราะว่าการสื่อสารระหว่าง monster เนี่ยมันมักจะไม่ได้ตรงไปตรงมาเท่าไหร่หรอกครับ ไม่ใช่แค่ภาพยนตร์เรื่อง Lethal Weapon เท่านั้นนะครับที่เป็นแรงบันดาลใจของภาพยนตร์ภาคนี้ แต่ยังมีภาพยนตร์สุดคลาสสิกจากยุค 80 อีกถึง 2 เรื่องด้วยกันครับ เรื่องแรกก็คือภาพยนตร์เรื่อง Thief จากฝีมือการกำกับของไมเคิลมานซึ่งบอกเล่าเรื่องราวของแฟรงค์นักปลดเซฟมากฝีมือ ที่ตัดสินใจออกปล้นครั้งสุดท้าย ก่อนที่เขาเนี่ยจะอำลาโลกของอาชญากรครับ โดยสิ่งที่ Adam Wingard หยิบจากเรื่อง Thief มาใช้ก็คือ การสร้างตัวละครอย่างคองนั่นเองครับ โดยเจ้าตัวให้สัมภาษณ์กับ SFX Magazine ครับว่า ความเป็นไอคอนของคองเนี่ยมันเชื่อมโยงกับผู้ชมครับ เขาคือภาพสะท้อนของสัญชาตญาณและก็ความเปราะบางของเราในฐานะมนุษย์ เขาคือฮีโร่แมนๆแบบอกสามศอกของโลกภาพยนตร์เลยครับ มุมมองนั้นเนี่ยได้รับอิทธิพลอย่างสูง มาจากภาพยนตร์เรื่องโปรดของผมอย่าง Thief ผลงานการกำกับของไมเคิลมานครับ การแสดงของเจมส์คานคือการแสดงที่เยี่ยมที่สุดครั้งหนึ่งที่ผมเคยเห็นมาเลยครับ เขาเป็นไอตัวแสบ เขาไม่สนใจอะไรหรือว่าใครทั้งนั้น เขาเก่งในงานที่ตัวเองทำ แต่ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสิ่งที่นิยามตัวตนของเขา คือการที่เขาสามารถแตะด้านที่อ่อนไหวได้ด้วยครับ คองเองก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน เขาเนี่ยดูแมนเพราะว่าเขาเป็นคนอ่อนไหวง่ายครับ ในภาพยนตร์ภาคนี้ มันว่าด้วยความเหงาเดียวดายของเขา รวมไปถึงการที่เขาเนี่ยอยากจะเจอใครสักคน ซึ่งเป็นพวกเดียวกันกับเขาครับ คองจึงเป็นตัวละครที่สนุกในการสำรวจมากๆ ในการดึงเอาความอ่อนไหวของคองออกมานะครับ วิธีการสำคัญที่สุดก็คือ การสร้างตัวละครอย่างซูโกะขึ้นมาครับ ตัวละครอย่างซูโกะก็คือมินิคองที่เราเนี่ยได้เห็นกันในตัวอย่างภาพยนตร์นั่นแหละครับ ผู้กำกับภาพยนตร์อย่าง Adam Wingard ตั้งใจคิดตัวละครนี้ขึ้นมา ให้เป็นเหมือนกับลูกชายของคองครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครสำคัญในภาพยนตร์แน่นอน โดย Adam Wingard พูดถึงตัวละครอย่างซูโกะผ่าน production note ของภาพยนตร์เอาไว้ว่า ไอเดียการใส่ตัวละครอย่างลูกชายของคองเข้ามา มันติดอยู่ในความคิดของผมอยู่เสมอครับ ซูโกะเนี่ยเป็นตัวละครประเภทที่จิ๋วแต่แข็งแกร่ง ผมคิดเสมอว่าเราต้องสร้างอะไรที่มีทั้งความน่ารัก รวมไปถึงความแข็งแกร่งด้วยในเวลาเดียวกันครับ ดังนั้นมันจึงเห็นได้ชัดนะครับว่าซูโกะนั้นเป็นตัวละครที่น่าเอ็นดูมากๆ และเขาก็ใช้ความน่ารักของตัวเองเนี่ยเพื่อจะปรองดองกับคนที่อยู่รอบตัวเขาครับ แต่สุดท้ายแล้วเขาคือสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งมากๆนะครับ สังเกตได้เลยนะครับว่าในหนังเนี่ยจะไม่ค่อยมีวานรที่อายุเท่ากับเขาสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยพวกมันจะเติบโตไปไม่ถึงจุดนั้น หรือว่าถ้ารอดชีวิตไปได้เนี่ยก็จะโตจนตัวใหญ่ไปเลยครับ เพราะฉะนั้นเราพูดได้ครับว่าซูโกะคือผู้รอดชีวิตครับ อีกหนึ่งผลงานภาพยนตร์จากยุค 80 ที่ Adam Wingard นั้นเลือกจะใช้เป็นแรงบันดาลใจของภาพยนตร์ภาคนี้ก็คือ ภาพยนตร์ไซไฟเรื่อง They Live ภาพยนตร์เรื่อง They Live เป็นผลงานการกำกับของจอห์น คาร์เพนเตอร์ บอกเล่าเรื่องราวของเนดาคนเร่ร่อนคนหนึ่งที่เดินทางมายังเมืองลอสแองเจลิสเพื่อจะหางานทำครับ ที่นั่นเขาได้รู้จักกับแฟรงค์และก็กลายมาเป็นเพื่อนสนิทกันในเวลาต่อมา แต่ชีวิตของเนด้าเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ เมื่อเขาได้เจอกับแว่นกันแดดอันหนึ่งที่เมื่อสวมไปแล้วจะได้เห็นเนื้อแท้ และก็ความเป็นจริงที่ซ่อนอยู่ของโลกใบนี้ ซึ่งทั้งหมดนั้นเกิดมาจากการบงการชักใยของมนุษย์ต่างดาว ที่ต้องการจะครอบครองโลก แล้วก็เปลี่ยนมนุษย์ทุกคนให้กลายเป็นทาสของพวกมันครับ แต่แฟรงก์กลับไม่เชื่อคำพูดของเนด้าและก็ไม่ยอมสวมแว่นกันแดดตามที่เนด้าขอ จึงนำมาซึ่งการต่อสู้กันเองของทั้งสองตัวละครหลักในเรื่อง ซึ่ง sequence ดังกล่าวเนี่ยมีความยาวมากกว่า 5 นาทีเลยทีเดียวครับ การต่อสู้กันของ 2 ตัวละครหลักในภาพยนตร์เรื่อง They Live ถูกนำมาใช้เป็นแรงบันดาลใจของฉากการต่อสู้กันเองระหว่าง Godzilla และก็คองในภาพยนตร์ภาคนี้ครับ โดย Adam Wingard ได้ให้สัมภาษณ์กับ Inverse ครับว่า แรงบันดาลใจในฉากนี้ของผมเนี่ยมาจากอะไรที่มันไม่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะมันคือภาพยนตร์เรื่องโปรดของผมอย่าง They Live การต่อสู้กันของ Godzilla และก็คองในอียิปต์ได้รับแรงบันดาลใจมาจากฉากการต่อสู้กันระหว่างเนด้าและก็แฟรงค์เหตุผลก็เพราะว่าผมเนี่ยรักฉากนี้มากๆเลยครับ มันคือฉากที่ดีที่สุดของภาพยนตร์ที่ผู้ชมเนี่ยจะได้เห็นตัวละครหลักมาสู้กันเองครับ โดยที่พวกเขาทั้งคู่เนี่ยไม่มีใครเป็นฮีโร่ รวมไปถึงไม่มีใครเป็นวายร้ายของเรื่องเลยครับ ขยับจากภาพยนตร์สุดคลาสสิกจากยุค 80 มาสู่ภาพยนตร์ในยุคปัจจุบันกันบ้างครับ โดย Adam Wingard เปิดเผยนะครับว่า อีกหนึ่งผลงานที่เขาใช้เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างภาพยนตร์ภาคนี้ก็คือ ภาพยนตร์ซิ่งทะลุไมล์อย่าง Fast Five ครับ ภาพยนตร์เรื่อง Fast Five ได้พาแฟรนไชส์ Fast and Furious ให้มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญครับ นั่นคือการพัฒนาตัวละคร และการนำเสนอแง่มุมที่เราไม่เคยเห็นจากพวกเขา รวมไปถึงการยกระดับฉากแอคชั่นของภาพยนตร์ให้มันสุดขีดยิ่งกว่าเดิมครับ ซึ่ง Adam Wingard ได้พูดถึงประเด็นนี้ผ่านการให้สัมภาษณ์กับ SFX Magazine ครับว่า เราอยู่กันในโลกที่ทุกสิ่งเนี่ยเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ เราสามารถพิมพ์คำพูดเพียงไม่กี่คำลงไปในคอมพิวเตอร์ และ AI เนี่ยก็จะสร้างภาพอันสวยงามให้กับเราครับ แต่ผมคิดว่าเราไม่สามารถสร้างสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกจาก AI ได้ครับ และนั่นก็คือสิ่งที่ผมสนใจ ผมอยากจะสำรวจตัวละครที่ตัวสูงกว่า 300 ฟุต เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า Godzilla X Kong The New Empire เนี่ยคือ Fast Five ของพวกเราเลยครับ มันทำให้ซีรีส์นี้เดินหน้าเข้าสู่การเป็นตัวเอง จนสามารถพูดได้ว่า นี่คือสิ่งที่จักรวาล MonsterVerse เป็นได้อย่างเต็มปากเต็มคำครับ แม้ว่าเรื่องราวจากบทสัมภาษณ์เนี่ยจะดูเทไปทางคองซะเยอะนะครับ แต่ Adam Wingard ปิดท้ายครับว่า แฟนๆของ Godzilla เนี่ยต้องจับตาดูให้ดีนะครับ เพราะว่าหนังภาคนี้จะเต็มไปด้วย Easter egg จากโตโฮที่แฟนๆต้องคาดไม่ถึงแน่นอนครับ โดยเจ้าตัวเนี่ยเปิดเผยกับ Total Film ครับว่า หนึ่งในเรื่องที่น่าเหลือเชื่อสำหรับ Godzilla ก็คือ ตัวละครนี้เคยปรากฏตัวมาแล้วในหลายรูปแบบครับ รวมถึงมันมีการตีความหลากหลายมากๆ ผมเป็นแฟนของ Godzilla เวอร์ชันของโตโฮแบบทุกเรื่องเลยครับ ในภาพยนตร์ภาคที่แล้วอย่าง Godzilla vs Kong เนี่ย เราได้ทำการแสดงความเคารพต่อสิ่งเหล่านั้น ผ่านการหยอด Easter egg สำหรับแฟนเดนตายไปแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์ภาคใหม่นี้ ผมจะยังไม่บอกอะไรคุณทั้งนั้นครับ แต่เราจะใส่บางสิ่งสำหรับแฟนโตโฮเอาไว้แน่นอน ดังนั้นจงจับตาดูให้ดีครับ และนี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของผู้กำกับภาพยนตร์อย่าง Adam Wingard จากภาพยนตร์เรื่อง Godzilla X Kong The New Empire ที่ผมหยิบมาฝากทุกท่านกันในวันนี้นะครับ หากชื่นชอบหรือว่าสนใจประเด็นไหนเป็นพิเศษเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ และก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Filmment เอาไว้ด้วยนะครับ